สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ ออกนอกบ้านอีกแล้วนะคะ เราก็ผ่านปราสาทราชวังค่ะ เวลาที่คุณแม่น้องข้าวขับรถผ่านปราสาทนี้เรา ก็จะคิดถึง
Og så skal vi hele vejen tilbage, ikke også?
ละครหนัง เรื่องปราสาทมืดค่ะทุกคน
Hele vejen tilbage.
ปราสาทมืด นี่เขาก็เปลี่ยนหลังคาสวยงามเสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลืออีกสองหลังที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คือชอบมากเลยค่ะที่ปราสาทราชวังแห่งนี้ ไม่ใช่แบบราชวังนะคะ เป็นปราสาทนะคะ แต่แบบ มันชอบอะไม่รู้จะบอกว่ายังไง <laughs> คือชอบถนนเส้นเนี้ยขับผ่านเนี่ย ผ่านถนนเส้นเนี้ยเราก็พยายามอยากจะทำถนนบ้านเราให้เป็นแบบนี้บ้างนะคะ
Åh, ja. Det gik ikke godt, gjorde det?
Og så sprang huset i luften. Altså, det var et andet hus. Altså, det var ikke sit eget.
Ja.
Så sprang det hus i luften.
Nå. Ja.
Og så var det også, altså det var sådan, at han, altså sådan, ligesom han en håndgranat i hovedet eller sådan noget.
Ja.
Ja, og så ham der, han fik tre mur, og så ham der fik tre mursten i hovedet, han var også, så gjorde en anden røver sådan her.
Ja.
Og så sagde han, det er 8.
Okay.
Så jeg kunne ikke ret godt se.
Nej, jeg kan godt forstå, hvis hun har fået en mursten i hovedet.
Så havde han nok hjernerystelse.
Ja, det tror jeg, det var.
<laughs> 5 mursten i hovedet.
Ja.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เราสองแม่ลูกและครอบครัวก็ขอส่งกำลังใจ สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขออำนวยอวยพรส่งความสุขนะคะ ด้วยอำนาจ บุญที่ทำมาและคุณพระศรีรัตนตรัยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก 3 โลก 4 โลกนะคะ ที่อยู่ในสากลโลกนะคะ ขอให้ดลบันดาลพี่ๆน้องๆ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ เพราะว่านั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ ก็วันนี้เรา ทานข้าวกันนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าอาหารของเราวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยจ้า
Sådan.
สวัสดีค่ะ ก็ ตอนนี้เราก็รอเวลานะคะ สวัสดีปีใหม่
Sådan.
ตอนนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ
Frisur.
ผลไม้ต่างๆนะคะ
Kittibul.
Bidibu.
ลิ้นจี่มาจากมาดากัสการ์ค่ะ ผักสลัดสีสวยสวยจานสลัดของเรา วันนี้เราก็กินกุ้งก้ามกรามด้วยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เค้ก ยังไม่ได้เอาออกจากถุงนะคะ <laughs> เค้ก แล้วก็นี่ถาดนี้คือคนเดนมาร์กจะนิยมทานกันในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ กุ้งค่ะ เป็นซีฟู้ดนะคะ กุ้งล้วนๆเลยจ้ะวันนี้ แล้วก็มีปูด้วย ปูอลาสก้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ ก็ติดต่างว่าน่าจะใช่นะคะ แล้วก็กุ้งตัวนี้ก็เป็นกุ้งกรีนแลนด์ค่ะ มีหอยนางรมด้วยนะคะ มีทูน่าด้วยค่ะนู่นทูน่า ถาดนี้ก็สำหรับมื้อนี้เลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เราก็จะกินกัน แล้วเราก็จะมีฉลองด้วยไวน์ของเรานะคะ ไวน์ขาวไวน์แดงนู่น ความสำเร็จแห่งปี 2023 นะคะ คุณพ่อบ้านก็นั่งจิ้มลิ้น <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ยังคริสเตียน สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
Because.
<laughs> ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีความสุขปลอดภัยในโลกนะคะ เราก็ส่งความสุขกำลังใจจากประเทศเดนมาร์กค่ะ โอเค Far kan åbne vin นะคะ Vores vin คุณฝรั่งก็จะเปิดไวน์
Glæder jeg til at smage.
ผลผลิตของเรานะคะไวน์
For det tror jeg vist, de gør.
น้องข้าวก็มีเป็นเครื่องดื่มสำหรับเด็กนะคะ ที่คุณพ่อบ้านเขาก็จัดมาให้น้องข้าวค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีน้ำซอสเนาะที่เราจะกินกับกุ้งนะคะ อันนี้เป็นของฝรั่งนะ ของพี่ไทยก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ คุณแม่น้องข้าวทำง่ายๆ ไม่ใช่จิ้มแจ่วนะคะ จิ้มซีฟู้ด
Okay, de putter.
นี่ค่ะ จิ้มซีฟู้ดทำแบบง่ายๆเนาะที่เราจะกินกับเนี่ยค่ะ กุ้งของเรา
Det er virkelig god, den der.
ฮะ Ja.
Det bedste, jeg nogensinde har smagt.
Så. ภูมิใจมากเลยจ้ะ ผลผลิตแห่งปีแล้วก็จากสวนนะคะ อ่ะ Skål
Skål.
Skål.
Godt nytår.
Jeg skål.
Godt nytår Jens Christian.
Godt nytår.
Godt nytår far.
Skål.
Og godt nytår, mor. Godt nytår, far.
Ja. Ja.
Nytår, Jens Christian.
Ja.
Jeg elsker den her.
ว้าว เหมาะมาก เหมาะเหม็งเลยค่ะ ไวน์ขาวทานกับ ซีฟู้ดแบบนี้เหมาะเหม็งที่สุดเลย อ่ะ มาจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ปู่ย่าตาทวดทุกภพทุกชาติ พี่ๆน้องๆ พ่อแม่ทุกภพทุกชาติค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ คุณแม่คุณยายน้องข้าวก็สวดมนต์ข้ามปีขอส่งบุญกำลังใจมาให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวเราทานเสร็จเราก็จะสวดมนต์ส่งบุญกำลังใจ กลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ พิมพ์ทักทาย สวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ